สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ MT Trader Channel ครับ โอเคครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันพุธนะครับที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เราจะมาเทรดในกราฟของ NASDAQ ร้อยกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเวลา เก้าโมงตีไป ยี่สิบหก นาทีแล้วกันนะครับ เก้าโมงจะ ยี่สิบหก นาทีแล้วเวลานิวยอร์กนะครับ เราจะมาเทรดกันตอน เก้าโมงครึ่งหรือ เก้าโมงสามสิบ นาทีนะฮะก็วันนี้นะครับคิดว่านะครับ ตลาดนะก็ขึ้นมันยังลังเลอยู่นะครับ มีการเก็บ liquidity reject fair value gap week เด้งขึ้นไปนะครับ เก็บอ่า previous day high ไปนะครับ ทีนี้ อืม ก็มีการเก็บ liquidity ไปอาจจะวิ่งกลับมาเพื่อเก็บ liquidity ด้านล่างก่อนได้ ผมมองไว้แบบนี้นะ นะฮะ เอ่อแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะก็มองไว้แบบนี้นะครับ ก็ในส่วนของเอ่อหนึ่งหนึ่งสี่ชั่วโมงก็ เอ่อยัง market structure shift อืมผมมองว่ามันก็เกือบจะได้แล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็ อาจจะมีการต้องวิ่งกลับมาเก็บ liquidity นะ เพราะว่าแรงเข้า sell ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเคนะทีนี้ในกราฟของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับสิ่งที่เห็นก็คือน่าจะมีการลงมาเก็บ liquidity โซนนี้ได้ก่อนนะ ผมคิดว่านะ เพราะตรงเนี้ยใน สี่ ชั่วโมงตรงเนี้ยเราก็ต้องเฝ้าระวังนะ มันเป็น inversion fair value gap สี่ ชั่วโมง ถ้าเกิด reject ได้ก็ไปต่อได้ ถ้า reject ไม่ได้ผมว่าน่าจะร่วงได้นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับก็ต้องดู fair value gap สิบห้า ทีตัวนี้เป็นสำคัญด้วยนะครับว่าเขาจะขึ้นไป reject และร่วงลงมาไหมนะครับแล้วก็ใน fair value gap หนึ่งชั่วโมงตรงนี้ก็มีผมไม่ได้ผมไม่ได้ตีไว้นะเดี๋ยวมันทับกันนะครับตรงนี้ก็มีแล้วก็ตรงเนี้ยด้วยนะครับถ้าหลุดตรงนี้ลงไปได้ก็อาจจะถึงตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยถึงช่วงเนี้ยถึงตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็ ถึงตรงนี้นะครับเข้าโซนนี้แล้วก็ถึงตรงนี้นะครับคิดว่านะมันมี liquidity ผมอยู่นะถ้าหลุดลงไปได้นะครับคิดว่าแบบนั้นนะถ้าจะสวยเลยคือต้องขึ้นไปเคลียร์ liquidity ก่อนนะครับใน สิบห้า ทีก็ประมาณนี้ฮะล่ะเรามาดูกัน liquidity เราอยู่นี้นะครับชัดเจนตรงนี้เก็บไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับก็ประมาณนี้ด้านบน sweep ลงมาเสร็จ order block ซี เอส ดี เกิดขึ้นครบ market structure shift นะขึ้นกลับไป reject ที่ order block แล้วก็ร่วงลงมาอีกนะครับ นี่คือแพลตฟอร์มไอ้ time frame ของอ่า สิบห้า นาทีนะครับ ทีเนี้ยนะดูดิ มันเหมือนมันจะอยากลงมาด้านล่างนะครับ แต่ผมอ่ะคิดว่าอยากให้เขาเก็บนี่ก่อนเลย เนี่ยตรงนี้ liquidity มีอยู่ ขึ้นมานะแล้วเก็บถึงนี่นะจะสวยมากแล้ว reject แล้วร่วงนะครับก็ต้องดูต้องดูอาจจะถึงนี่แล้วร่วงนะครับต้องรอดู <coughs> อีกประมาณสองนาทีครับตลาดเปิดครับ โอเคนะก็เป็นอย่างที่ผมบอกนักเรียนไว้อะนะครับเดี๋ยวเรามาดูbias ที่ผมบอกนักเรียนไว้กันดีกว่านะครับระหว่างนี้ นะครับวันนี้ผมมองว่าราคาเหมือนจะลงมาเก็บ liquidity ล่างนะครับต้องดูว่ามัน reject เอฟ วี จี ตัวนี้ไหมที่ผมบอก สิบห้า นาทีนะครับแล้วก็ถ้าหลุดอ่า ไอ เอฟ วี จี สี่ ชั่วโมงตรงนี้ไปก็น่าจะร่วงได้นะครับเป้าด้านล่างมีอยู่นะครับถ้ามันเด้งนะครับ ไอ เอฟ วี จี ตัวนี้ก็อาจจะขึ้นไปด้านบนอย่างที่ผมบอกระวังกันด้วยนะครับแต่มัน sweep อ่าในส่วนของ buy side มาเยอะแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะร่วงได้อีกนิดนึง นะครับตรงตรงตอนที่ผมบอกไปมันน่าผมบอกไปแถวนี้เลยมั้ง นะครับผมบอกวันนี้ผมมาเร็วอะนะครับก็ดูดิก็ลงมาเก็บ liquidity ไปประมาณนึงแล้ว นะครับต้องรอดูอีก ตรงนี้มันก็มี fair value gap ไงต้องรอดูครับว่ายังไง ยังไงนะครับ ใจผมนะขึ้นมาเลยเก็บเนี่ยแล้ว reject นะ reject ให้เห็นเลยแป๊บนึง นะครับ reject ให้เห็นเลยจึ๊กล่วงนะสวย reject ขึ้นมา sweep หน่อยเนี่ยมันจะทิ้งไว้ทำไมใช่ไหม ต้องรอดูนะครับ อีกหนึ่งนาทีครับสมาธิฮะ ไม่วิเคราะห์ละไม่วิเคราะห์ละดูไปเลยนะฮะ เรานั่งดูกันเลย มาครับเหมือนจะอยากลงมาแล้วอ่ะมาแล้ว <laughs> อย่างนี้อีกแล้วว่า ไม่ชอบเลยนะครับขึ้นมารับก่อน นะครับสิบวิสุดท้ายครับ มาเลยครับ มาฮะตลาดเปิดนะผมว่าร่วงเลย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อ่าเด้งก่อนเด้งก่อน เด้งก่อนเดี๋ยวเราดูกัน โอเค นะครับไปแล้วไปแล้วฮะ ปิดครับกำไรสี่ร้อยเหรียญนะเป็นไง ลงอย่างที่ผมบอกไหม นะครับที่ผมบอกเด้งก่อนเด้งก่อนเนี่ยคือ <laughs> เนี่ยผมเห็นนี่เลยเนี่ย นะครับโอเคมาเรา กดออเดอร์ไว้ก่อนละกันนะครับมันไม่ควรเกินตรงเนี้ยผมปิดนี่เลย สวยป่ะ สวยป่ะผมปิดนี่เลยแท่งนี้นะเนี่ยไวป่ะ ไวเลยและ sweep สวยด้วยนะ ประเด็นคือห้าวิเนี่ยเห็นไหมครับตลาดเปิดเนี่ย จึ๊กจึ๊กที่ผมเด้งก่อนเนี่ยเด้งมา reject fair value gap นะนะครับ sweep liquidity นี้ทิ้งไปเลยนะปุ๊บแล้วล่วงแล้ว displacement พอ displacement ได้ทั้งนี้ผมเข้าเลยนะครับเพราะมันเป็นการ reject fair value gap ห้าวิไง นะล่วงจริงนะอย่างที่ผมบอกจริงไหม ผมเพิ่งพูดเมื่อกี้เองเนี่ยว่าจะล่วงถึงไหน ถึงตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยถึงแล้วเข้าโซนผมแล้วเห็นไหม นะครับโซนลบสองลบห้าลบสองจุดห้าผมอะนะครับเรียบร้อยนะครับเข้าปุ๊บมีอาการนะครับเก็บ liquidity ไหม เก็บไปนะเก็บไปนะมันมี fair value gap ตัวนี้อยู่ก็มี บี พี อาร์ ด้วยนะครับตรงนี้เก็บไปเก็บ liquidity ไปนะครับโซนตรงนี้ผมเลยเนี่ยเนี่ยถึงเลยเนี่ยพอดีเป๊ะ นะครับแล้วเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะยังไงต่อนะตอนนี้คือถึงโซนแล้วนะครับถ้าถ้า reject ได้ก็ขึ้นนะถ้า reject ไม่ได้ก็ลงต่อนะครับอาจจะไปถึงแถวนี้เลย นะครับ แล้วก็อีกเป้าหนึ่งตรงนี้นะ ก็สี่ร้อยเหรียญนะครับจบจบสวยๆ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเห็นไหม คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้มาได้มันจะมาตรงนี้ก่อนถูกไหมถูกไหมตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็ถึงในลบสองผมนะครับแล้วทีนี้เราต้องดูอีกทีว่าเขา reject ได้เปล่า อย่างที่ผมบอกอะถ้าหลุดตรงนี้มาได้ถึงนี่แน่นอนถึงตรงนี้แน่นอนนะครับมันต้องตามลำดับไงถึงนี่หลุดได้อีกก็ถึงนี่ถ้าหลุดนี่ได้อีกก็มานี่ต่อนะครับมันเป็นแบบนั้น โอเคนะครับ กลับไป sweep ทิ้งอีก โอ้โห โหดมาก <laughs> โหดมาก โหดมากนะครับ ถ้าเกิดยังเป็นทรงนี้อยู่นะ ผมว่าไปได้อีกนะครับ ถ้ามันไม่พ้นแท่งนี้นะ นั่นไง ไปละ ไปได้อีกเห็นไหมถ้าผมเข้า sell เมื่อกี้ผมได้อีกนะเนี่ย ช็อตเนี้ย ได้เท่าไหร่กดไปเลยอย่างเงี้ย ผมได้มาประมาณสามร้อยแล้วนะ แท่งเนี้ยสองร้อยกว่า เนี่ยมาแล้วเนี่ย เห็นไหมนะครับ อืม แรงเข้าซื้อเยอะครับ มี fair value gap นะ มี order block ด้วยนะครับ ต้องรอดูว่าอันนี้เขามา reprice ใหม่หรือยังไงฮะอ๋อ มี inversion นะครับ รอดูฮะ ถ้าพ้นตรงนี้ได้ก็จบนะครับ ยังติดอยู่ เห็นไหม fair value gap ติดแล้วร่วง ต้องร่วงกลับมาเก็บ liquidity ก่อนรอบนึงเลยนะ ยังติดอยู่นะครับ โอ้โห ยังติดอยู่นะ เหนียวแน่นจริงๆ เหนียวแน่นจริง fair value gap ตัวนี้นะครับ ที่อ่ะเรียบร้อยฮะ อย่างนี้ก็คือไปละนะครับ โอเค อ๋อ มีนี่อยู่ ยังมี โอ้โห ปราการด่านสุดท้าย สู้กันโหดมากเลยนะวันนี้ ยังมีนี่อยู่นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะ โอเค แต่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ผมจะบอกให้ว่าด้านล่างตรงนี้นะครับ มันมี stop loss และ liquidity สะสมค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดเขาจะขึ้นนะ เขาต้องเคลียร์ทิ้งก่อนนะครับ ผมคิดว่า น่าจะ อันเนี้ย อืม แบบแป๊บนึงนะ ผมขอดูนี่ก่อน โอ้ แต่มันก็พอมาดู time frame นี้มันก็ มันเป็นการ reject ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย reject ไอ เอฟ วี จี ด้วยนะ นะครับ ก็ถ้าจะ sell ก็ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะ <laughs> นะครับ ถ้าผมพอผมผมถอยออกมาดู time frame คือบางทีเวลาเราเทรดนะครับ ถ้าผมแนะนำนะ คือเราต้องสลับ time frame ดูบ่อยๆ ด้วยบางทีเราจะหลงอยู่กับภาพภาพหนึ่งจนเกินไปเราจนจนเราไม่เห็นภาพใหญ่อะนะครับ มันอาจจะทำให้เราผิดพลาดได้นะครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่วันนี้ก็เป็นอย่างที่ผมบอกไหมนะครับ เป็นอย่างที่ผมบอกไหมว่าถ้าที่ผมบอกเหมือนเมื่อต้นคลิปนะครับอ่าถ้าเกิดนะครับ หลุด ไอ เอฟ วี จี ตรงนี้ได้ที่ผมบอกว่าก็น่าจะมาถึงตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกไว้อะแล้วก็ตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าโอเคมันมาถึงแค่ตรงนี้ไม่เป็นไร ก็คือเป้าผมอะคือถึงแล้วในใจอะเพราะผม take ออกตรงตรงเป้าผมผมว่าประมาณลบสองอะนะครับ ผม take ออกนะครับ ตรงเนี้ย แต่มันมันมันไม่ถึงมั้ง ผม take ออกแค่แค่จุดแรกในใจที่ใจเนี่ยคือจุดที่หนึ่งจุดที่สองที่ผมจะ take ในใจอะนะครับ ผมก็ออกแค่ตรงเนี้ยนะครับ แค่มา ไอ เอฟ วี จี เอช หนึ่ง พอนะครับ เนี่ย แต่ก็เป็นอย่างยังเป็นอย่างที่ผมคิดเห็นไหม stop loss สะสมตรงนี้มันเยอะมันต้องกลับมาเก็บ เนี่ย มาเก็บแล้วนะครับ นี่คือมาเก็บแล้วเก็บหมดแล้วเนี่ยเกลี้ยงแล้วเนี่ยผมพูดไปเมื่อกี้เองนะครับ สิ่งที่ผมคิดยังถูกอยู่เลยแต่เนี่ยผมบอกถ้าจะขึ้นได้อะต้องเก็บก่อน ตรงนี้ stop loss สะสมเยอะนะครับ ไม่กี่กี่นาทีอะผมพูดไว้ตอนที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งนาทีครึ่งมาแล้วอะนะครับ มาเก็บแล้วนะ สมมุติใครแบบอ่าโอเค จะมาเก็บตรงนี้ใช่ไหมรอไปถึงตรงนี้แล้วรอมันสร้าง order block ได้ แล้วเรา follow อ่ะรอสร้าง fair value gap ก็ได้ แล้วเรา sell ตรงเนี้ย เรามาตรงเนี้ย <laughs> เราก็ได้กำไรเยอะแล้วนะนะครับ sell แค่เนี้ยเรามามาตรงเนี้ยเอาเก็บแค่จุดแรกก็ไม่ต้องเก็บหมดเนี่ยเก็บแค่เนี้ยนะครับก็ได้ละ แต่ว่าวันนี้ก็กราฟน่าจะออกข้างพอสมควรนะ ดูสิ ขึ้นลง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 นะครับ bearish bullish bearish bullish นะครับอ่ะก็คงเดี๋ยว recap เลยนะครับว่าวันนี้เข้าด้วย setup อะไรนะสิบนาทีแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปโอเคนะ วันนี้ที่เรา sell เพราะอะไรนะ มันก็เสี่ยงเสี่ยงนิดนึง แต่ว่าโอเค ผมมองว่าในใน pat ใน pattern หรือภาพใหญ่นะครับ ก็ยังเป็นเหมือนขาลงอยู่นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนขา retracement และทีเนี้ยนะครับ ในส่วน time frame day อ่ะขึ้นไปเก็บ previous day high ไปแล้วนะครับ แล้ว สี่ ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พยายามอ่าอ่ามันเหมือนที่จะผมมองนะ มันเหมือนว่า มันพยายามที่จะกลับลงมานะครับ เราลองดูนะ มันยังไม่ได้market structure shift ขนาดนั้นนะครับนะครับ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็มันพยายามที่จะสร้าง order block แล้วก็ CISD ตรงนี้นะครับ ที่ผมคิดไว้แบบนั้น ผมก็เลยคิดว่าได้อ่า liquidity ในฝั่ง buy side ไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะลงกลับมาเก็บ liquidity ด้านล่างได้ก่อนนะครับ ผมคิดไว้นะครับ เรามาในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ย order block CISD เกิดขึ้นครบนะครับ inversion fair value gap เกิดแล้วนะครับ ทีเนี้ยนะครับ ผมก็เลยมองว่า inversion เกิดแล้วเนี่ย เป้าอย่างที่ผมบอกอะเป้าแรกอะมันก็ต้องตรงเนี้ยนะครับ fair value gap หนึ่งชั่วโมงอะผมคิดไว้แบบนั้นนะครับ ถ้าลงมาแบบเนี้ยมันต้องตรงนี้แน่นอน ผมมั่นใจนะครับ ทีเนี้ยแต่ใจถ้าจะสวยกว่านี้คือขึ้นไป reject ตรงนี้แล้วร่วงนะ สวยเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ มันมี setup ใน หนึ่ง นาทีอยู่ เดี๋ยวเราไปดู สิบห้า นาทีต่อเห็นไหมนะครับ คือเป็นอย่างที่ผมพูดไหมว่ามันจะต้องลงมาตรงนี้ตรงนี้นะครับ มา สิบห้า นาทีเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรครับ ดู ทิ้ง liquidity low London ไว้ low Asia ไว้ แล้วก็ liquidity ขา sell side ค่อนข้างเยอะนะครับ แอล อาร์ แอล อาร์ เนี่ยเพียบนะครับ ทีนี้นะครับเขาลงมาด้วย order block ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ CISD นะครับ และราคา market structure shift ด้วยนะครับใน time frame สิบห้านาที เพราะฉะนั้นน่ะก็บอกแนวโน้มได้ชัดเจนว่าน่าจะเป็นขาลงได้สักระยะหนึ่งจนกว่าจะเก็บ liquidity สำคัญหรือ liquidity ใหญ่ ๆ ไปนะครับ ถึงจะพลิกตัวกลับขึ้นได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าทำแบบนี้เป้าแบบนี้อย่างน้อยลงมาต้องถึงโซนนี้แน่นอนนะครับ ต้นคลิปไปก่อนนะ ผมพูดตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่ผมเห็นอีก Market Structure Shift เสร็จราคากลับไป reject order block นะครับ CISD ร่วงเนี่ยเปรี้ยงนะครับ จริงมันมี breaker block ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ คือร่วงสวยๆเลยเปรี้ยงนะครับ จนเกิดอะไรครับ displacement แรงจนเกิดอะไร fair value gap เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าการเกิดอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดขึ้นไปตรงนี้แล้ว reject ออกแล้วร่วงจะสวยมากนะครับ แต่ทีนี้ทีนี้นะครับไอไอ ไอ เอฟ วี จี สี่ชั่วโมงมันก็เอาไม่อยู่จริงนะ อย่างที่ผมบอกถ้ามันเอาไม่อยู่อะแล้วมันทะลุเลยมันถึงนี่มันถึงตรงนี้แน่นอนนะครับ ทีนี้ก็เป็นอย่างที่เราคิดเลยอ่ะเรามาดู หนึ่ง นาทีต่อนะครับหนึ่งนาทีเกิดอะไรขึ้น ทิ้ง liquidity ไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าทีเนี้ยกลับมาเก็บแค่นี้ กลับมาเก็บแค่นี้ อันนี้ก็ liquidity L I R สะสมเยอะมากเลยนะนะครับ เยอะมากนะตรงนี้แต่ว่าโอเค แสดงว่าแรง sell เขาค่อนข้างเยอะจากการที่เขาสร้าง order block ตัวใหญ่ใน time frame สิบห้าทีไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ตลาดเปิดเกิดอะไรขึ้นนะครับแป๊บนึงนะ นี่ฮะนะครับปุ๊บ เห็นไหม displacement ลงมานะครับ ก่อนตลาดเปิดนะแท่งหนึ่งปุ๊บนะครับ ทีนี้ตลาดเปิด time frame ห้าวิมาดูกันว่าผมเห็นอะไรนะครับ เห็น opening นะครับ opening gap เลยนะครับ กว้างเลย แล้วทีเนี้ยตลาดเปิดผมบอกที่ผมบอกขึ้นไปขึ้นไป sweep นิดนึงสิ ใช่ไหมที่ผมบูดอ่ะ ก็คือเข้าโซน fair value gap ห้าวินะครับ ขึ้นไปปุ๊บเกิดอะไรถอนเลยตึกนะครับ ผมรออีกแท่งหนึ่งแท่งหนึ่งถัดมาก็ displacement ลงมาต่อ เพราะฉะนั้นเป็นการ reject ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้คืออะไรเกิดขึ้นนะ market structure shift ครับนะครับ sweep liquidity ในส่วนของบริเวณโซนเนี้ย sweep ไปพอสมควรใน time frame ห้าวินะ แล้วใน time frame ที่ตอนที่ตลาดเปิดก็ขึ้นมา sweep ทิ้งอีกนะครับ มา rebalance ด้วยแล้วก็นะครับ displacement ลงไปแท่งนี้นะครับ ผมก็ follow sell เลยตอนจบแท่งนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะนะครับ ประมาณนี้ผม follow sell ตอนจบแท่งอะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานประมาณกี่วิเอง ไม่นานอะสิบวิเองมั้งนะครับ ใช้เวลามันสิบวิเองนะครับ ก็นะครับใช้เวลา สิบ วิ sell ไปนะครับกำไรอยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญนะครับ ก็ sell ลงไปเลย อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะฮะหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า อ่ะคร่าวๆนะครับ ประมาณง่ายๆมันไม่ควรเกินตรงนี้นะนะถ้าเรา sell ด้วยการ reject แท่งเนี้ยนะครับ ไม่ควรเกินตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปถึงเป้าเลยเลยปุ๊บ แล้วก็กลับขึ้นไป clear liquidity ตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ร่วงเห็นไหมร่วงมาเก็บอะไร แอล ไอ อาร์ ที่ผมบอกอะว่าตรงเนี้ย stop loss สะสมเยอะนะครับ ผมบอกประมาณแถวนี้ใช่ไหมไปกอฟังนะ อ่ะทีนี้ผมบอกมันแถวนี้ใช่ไหมมันก็ขึ้นไปนาทีกว่ามันก็ลงมาเก็บเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าจะขึ้นได้ต้องเก็บตรงนี้ก่อนเห็นไหมแล้วผมบอกด้วยว่าแค่นี้ผมไม่ได้บอกตรงนี้ด้วย ไม่ถึงนะด้านล่างเห็นไหมมาเก็บแค่นี้เห็นไหมครับ เก็บปุ๊บมีอาการเลยแล้วก็ขึ้นเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าจะขึ้นแรงๆได้ต้องเก็บนี่ก่อน เห็นไหมผมไม่ได้พูดว่าตรงนี้ด้วยนะนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถึงจริง ๆ เห็นไหมครับ อันนี้คืออ่า logic ตรรกะจิตวิทยาวิธีการคิดสไตล์ ICT นะเดี๋ยวผมมีคอร์สสอนนะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ ก็โอเค เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ วิอะนะครับกำไร สี่ร้อย เหรียญเป็นไงครับ ง่ายไหมนะครับ Market Structure Shift Order Block ซี ดี เกิดขึ้นครบนะครับ แล้วราคาขึ้นไป reject fair value gap rebalance เสร็จปุ๊บ มี breaker block มีอะไรครบอะนะครับ reject ออกมานะครับ displacement ปิดเป็น valid ผมก็ follow sell เลย สิบ วิครับกำไร สี่ร้อย เหรียญด้วยระบบ ICT ประมาณนี้วันนี้ไม้เดียวพอจบอยู่นะครับ ก็วันนี้ออกข้างอะจริงไหม <laughs> เหมือนจะออกข้างเลย ตึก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 ดูดินะครับ ก็กวนๆอะ วิ่งวนเลย นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วกันนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT นะ ผมตั้งใจทำมากๆนะครับ ก็คอร์สเรียนมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ฝากสนับสนุนอุดหนุนกันด้วยนะครับ คอร์สนี้นะผมตั้งใจทำมากๆนะครับ ก็ดียังไงคอร์สนี้นะ จะสอนให้ทุกท่านนะครับ เข้าใจระบบ ICT ตั้งแต่basic ถึงขั้น advance นะ เรียนจบมาเป็นเหมือนผมแน่นอนนะ นักเรียนหลายๆท่านนะครับ เรียนจบไปทำกำไรได้หลักหลักแสนหลายแสนหรือหลักล้านหลายล้านเลยนะครับ ในเวลาไม่กี่เดือนนะครับ สามารถทำได้นะครับ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ด้วยผลงานของนักเรียนนะ โอเคนะครับ คอร์สนี้เหมาะกับใครนะ เหมาะกับคนที่อยากจะเรียนรู้ในการเทรดจริงๆนะครับ เพราะผมสอนให้เข้าใจ logic วิธีการคิดนะครับ ICT เนี่ยจะสอนให้เข้าใจนะครับ วิธีการคิดแบบในเชิงตรรกะว่ากราฟแท่งเทียนพวกนี้เวลามันเกิดขึ้นอ่ะมันจะไปยังไงต่อนะครับ มันสอนให้เข้าใจแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็นะครับผมจะสอนให้เข้าใจอัลกอริทึมนะครับของตลาดนะครับ พวก เอ ไอ อ่ะมันคำนวณพวกนี้ยังไงทำไมผมถึงรู้ว่า stop loss ตรงนี้สะสมเยอะทำไมต้องกลับมาเก็บก่อนแล้วถึงจะขึ้นได้นะครับทำไมผมถึงรู้แบบนี้ทำไมผมถึงรู้ว่าโอเค reject เนี่ยเดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้ทำไมผมถึงรู้ทำไมผมถึงบอกได้ว่านะครับว่าถึงโซนนี้นะครับถ้าหลุดมานะครับจะถึงตรงนี้แล้วก็ถึงตรงนี้ตามลำดับนะครับเห็นไหมทำไมผมถึงรู้ว่ามันมาแค่เนี้ยนะครับ เพราะว่าผมรู้ระบบ ICT ไงนะครับถ้าใครอยากรู้เหมือนผมนะ แนะนำให้ลองมาเปิดโลกครับรับรับรองท่านจะเปิดโลกเลยว่าท่านรู้งี้เรียนตั้งนานแล้วนะครับ แค่นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคอร์สมูลค่าหลักพันนะแต่คุณภาพหลักล้านแน่นอนการันตีด้วยผลงานนักเรียนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้นะ ตอนนี้ตัวคอร์สเนี่ยสิ้นเดือนนี้มาแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้มาแล้วนะครับ อีกไม่กี่วัน สิบ วันนะครับ ไม่เกินนี้นะ ก็มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่ท่านจะได้จากคอร์สนี้นะครับ ก็คือนะครับปรึกษาฟรีตลอดชีพครับนะครับ อัปเดตเนื้อหาให้ฟรีตลอดชีพนะครับ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่ผมพานักเรียนเทรดท่านก็จะได้เข้าอยู่เลยนะครับ ถ้าท่านซื้อคอร์สตอนนี้นะ ท่านจะได้เข้าอยู่ในกลุ่มที่ผมพานักเรียนเทรดเลย โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่ม นอกจาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ คิดดูนะ แค่ผมให้คำปรึกษาฟรีนะครับ เป็น mentor ระหว่างเรียนอ่ะ คิดดูนะครับ อัปเดตเนื้อหาให้ แล้วก็ได้อยู่ในกลุ่มเทรดกับผมฟรีนะครับ ตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้เนื้อหาที่เรียนด้วยคุ้มสุดคุ้มแล้วนะครับ ผมเชื่อว่านะครับที่อื่นราคานี้อาจจะไม่ได้ mentorship ด้วยซ้ำอาจจะได้เรียนอย่างเดียวนะครับปรึกราคาที่ได้คำปรึกษาจากโค้ชก็ต้องอีกราคาหนึ่งแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สเรียน ICT นะ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจนะ ทักมาได้เลยครับที่ Facebook Fanpage ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะครับ หรือทางต้นคลิป ยี่สิบ วิแรกครับ โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ติดตามผมทั้ง สี่ ช่องทางการติดตามเลยนะครับ YouTube TikTok Facebook IG นะครับ ติดตามมาเลยนะครับ ทั้ง สี่ ช่องทางการติดตามนะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลยนะ สี่ ช่องทางการติดตามหรือทางต้นคลิป ยี่สิบ วิแรกเลยนะครับ ในอนาคตนะครับ ถ้ามี gift voucher ดีๆ โปรโมชั่นดีๆ หรือเก็บความรู้ดีๆ จะเอามาแจกเฉพาะผู้ที่ติดตามแล้วทั้ง สี่ ช่องทางเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มาติดตามตอนตอนหลังไม่ทันนะ ต้องติดตามตอนนี้เลยนะ ถึงจะได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ มาถึงโซนผมแล้ว reject ได้ก็มีอาการที่จะขึ้นไปเลย นะครับ แล้วก็เหมือนจะ reject IFVG ด้วยนะครับ ใน time frame ที่มันอ่าหนึ่งชั่วโมงที่มันใหญ่ขึ้น เห็นไหม อย่างที่ผมบอกถ้ามัน reject ได้แล้วตัวนี้เอาไม่อยู่ เดี๋ยวก็ถึงด้านบน นะครับ มันแค่นี้ คือผมอ่านภาพแค่นี้นะครับ เราไม่ได้คาดการณ์อนาคต เราแค่วิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้ามันถึงทางแยก เฮ้ย มันเลี้ยวซ้ายกับขวาได้ เฮ้ย ถ้ามันเลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวซ้ายตามสิ แค่นั้นอย่างที่ผมบอก ถ้ามัน reject มันจะลงใช่ไหมเราก็ sell ตาม เรารู้นี่ว่าถ้าเขา reject เขาจะไปตรงไหนใช่ไหมสมมติเรารู้นี่ถ้าว่าถ้าเขา reject ตรงนี้ได้เขาจะไปตรงไหน เราก็รู้ว่าเขาจะไปตรงนี้ แล้วก็หา setup buy ตามขึ้นไปมันแค่นั้นนะครับ เราไม่ได้ไปเทรดบังคับตลาดนะ เราเทรดตามตลาดนะ เทรดตามสิ่งที่เขาบอกเรา เขาบอกเราแบบไหนเราก็เทรดแบบนั้นนะ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเฮ้ยมันต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้สิ เรากำหนดตลาดไม่ได้หรอก เห็นไหมมีอาการไหม reject เปล่า นะครับสิบห้าทีผมสำคัญไหม เอฟ วี จี ตัวเนี้ย นะครับ มีอาการนะ มาเจอต้องมีอาการแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสี่ช่องทางการติดตามนะครับ อ่า คลิปเนี้ยหรือ YouTube ผมช่องผมเนี่ย ฝากดันไปถึงหมื่น sub แสน sub ไปด้วยกันเลยนะ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ดันคลิปให้ผมหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายท่านที่เข้ามาดูคงได้ความรู้จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะ ถ้ามันเป็นความรู้กับท่านนะ ผมรบกวนเวลาทุกท่านสักนิดครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมหน่อย แชร์ให้คนอื่นได้รู้ครับว่าความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ โดยที่บางทีท่านอาจจะไม่ต้องเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ ดูคลิปผมบางทีท่านอาจจะ ได้แน่แง่คิดหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะครับ เรื่องของการเทรดนะครับ มันเป็นเรื่องของความรู้นะ อารมณ์นะครับ ประสบการณ์ สามอย่างนี้ต้องสอดคล้องกันอย่างชัดเจนนะครับ ถ้ามีความรู้มีประสบการณ์แต่ยังมีอารมณ์อยู่ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็เสีย นะครับ หรือมีความรู้ แต่ควบควบคุมอารมณ์ได้แต่ไม่มีประสบการณ์ ก็อาจจะทำให้ท่านเสีย นะครับ หรือมีทั้งประสบการณ์แล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ แต่ไม่มีความรู้ท่านจะเทรดไง นะครับ เพราะฉะนั้น สามอย่างนี้ต้องควบคู่กันนะครับ ความรู้อารมณ์ประสบการณ์นะครับสำหรับการเทรดสำคัญมากนะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้คงพอเท่านี้ครับอ่ะเช่นเคยนะ อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับออเดอร์นี้ผมมองว่ามันจะ sell อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดราคามีการ sweep หรือ setup ขา sell ชัดเจน ผมเห็นเป้าด้านล่างชัดเจนว่าต้องลงมาแถวนี้แน่นอนนะครับ ทีนี้ ใน time frame หนึ่งนาทีอะครับเขาก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ displacement ลงมาแรงเลยนะครับผมมั่นใจแล้วมาแน่นะครับ ทีนี้ ห้า วิเกิด setup ชัดเจนนะครับ เห็นไหมห้า วิขึ้นไป reject fair value gap market structure market structure shift นะ order block <laughs> order block ซี เอส ดี inversion fair value gap fair value gap เกิดขึ้นครบนะครับ ขึ้นไป reject ปุ๊บ displacement ปุ๊บ ผม follow sell เลย ออเดอร์นี้นะครับ ใช้เวลาแค่นะครับ สิบ วิครับกำไรอยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญครับ ด้วยระบบ ICT ครับ ICT Concept ครับ by MT Trader ครับ เข้าปุ๊บกำไรปั๊บ ปิดปุ๊บครับ เช่นเคยครับ ยังไงก็คลิปนี้พอเท่านี้ดีกว่าครับผม สวัสดีครับ